เรื่องที่จะเล่าสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเคล็ดลับของการทำให้หน้าที่ตำแหน่งการงานมั่นคง โดยใช้เคล็ดลับในโลกทิพย์นะครับเคล็ดลับต่อไปนี้เนี่ยมัน ต้องบอกว่าได้มาจากครูบาอาจารย์นะครับแต่ว่าผมเนี่ย ไม่สามารถจะเปิดเผยให้กับ ท่านฟังได้นอกจากว่าท่านจะเป็นสมาชิกแล้วมาอยู่ในกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับซึ่งต้องมาเรียนธรรมะนะครับ แล้วมีโอกาสดีผมก็จะบอกเองว่าครูบาอาจารย์ผมเป็นใครนะครับซึ่ง ถ้าท่านรู้แล้วท่านก็ขนหัวลุก <laughs> ก็ขนหัวลุกกันมาทุกคนนะก็ต้องบอกว่า เรื่องมันมีอยู่ว่า เนี่ยเพิ่งวางสายกับลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์มาถามผมก่อนหน้านี้ทุกข์ใจลูกศิษย์เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากและเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถสูงมีความรับผิดชอบสูงนะครับมีข้อดีมากโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานที่คล่องแคล่วรวดเร็วการตัดสินใจนี่เรียกว่าเป็นผู้บริหารเป็นแมเนเจอร์ได้เนี่ยเก่งนะฮะวันนี้ เขาก็มาเล่าให้ฟังบอกว่า เขาเจอปัญหาเรื่องว่าที่ทำงานเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาถูกกลั่นแกล้งมีคนอื่นเนี่ยคล้ายๆมาเบียดพยายามที่จะ ดันให้เขาเนี่ยออกจากงานหรือว่าลาออกอะไรลักษณะนี้หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนหลักสาขา ซึ่งเขาไม่ผิด นะแต่ผมก็เตือนเขาบอกว่าบอกลูกศิษย์บอกว่าลูกศิษย์ต้องเข้าใจว่านี่คือบาปกรรมของหนูนะ ที่หนูจะต้องโดนแบบนี้ทางนั้นเขาก็สร้างบาปใหม่กับหนูพี่ไม่สนใจละพี่สนใจว่าหนูเริ่มกับพี่ได้ไหมหนูยอมรับผิด ไม่รู้ว่าอะไรถ้านึกได้ว่าหนูเคยเบียดเบียนใครกลั่นแกล้งใครให้ค่อยๆนึกหนูเคยพูดให้ใครเขาเดือดร้อนพูดให้ใครเขาเป็นการบีบหรือเพื่อที่จะ ทำให้เขาไปทำในสิ่งที่ไม่ถนัดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยน้องเขาดีเขาเรียนกับผมเนี่ยเขาเข้าใจเขาค่อยๆสำนึกผิดไปนะครับแต่อันนี้เราไม่สาวลึกคราวนี้ผมบอกว่าถ้าหนูนึกได้แล้วไปสมาทานศีลห้า แล้วหนูไปทำสิ่งหนึ่งที่วัดแดงประชาราษฎร์วัดอื่นก็ได้นะครับ พี่หนิงไปถวายฐานพระซึ่งฐานพระเนี่ย เขาวางโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็วางพระข้างบนฐานพระเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะครูบาอาจารย์พี่มาบอกวิธีเคล็ดลับนี้ไว้ถึงบอกใครรู้จักครูบาอาจารย์พี่มารู้ทีหลังเนี่ยขนลุกจริงๆให้หนูเอาทองคำเปลวไปสมาทานศีลห้าที่ฐานพระแล้วให้หนู ตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่กับครูบาอาจารย์ของเราของพี่แล้วก็ของหนูด้วยแหละว่าองค์เดียวกันนะครับว่าขอให้ผลจากการปิดทองบนฐานพระเนี้ย จงส่งผลให้หนูมีอาชีพการงานมั่นคงไม่อย่าให้ใครได้มาเบียดเบียนหนูได้ หนูเชื่อเราเชื่อไหมครับหลังจากทำทุกมาตั้งนานนะครับทำวันเดียว ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเลยเขากลับมามีชีวิตการงาน กลับมามั่นคง ในวันที่ไปทำเสร็จแล้วทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยไม่น่าเชื่อว่าน้องเขาทุกข์มัน มานานนะครับซึ่ง เรื่องนี้มันไม่ใช่เกิดกับเธอคนเดียว มันเกิดกับอีกท่านสมาชิก ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งในกลุ่มของเรานะครับซึ่งพูดก็ใครๆก็รู้จักดีแต่ว่าคนนอกก็ไม่รู้อันนี้ช่างมัน ท่านสุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ย ก็ได้มา ปรึกษาว่า ตัวเองเนี่ยดูเหมือนว่าจะถูก โยกย้ายไปอยู่ตำแหน่งอื่น ซึ่งมันก็จะมีผลอะไรหลายๆอย่างแน่นอนเพราะว่า 448 แล้วนี่นะครับก็ จะทำยังไงดี ซึ่ง ผมก็อยู่กับอาจารย์นนท์ใช่ไหมอาจารย์นนท์ก็พูดขึ้นมาบอกว่า เห็นพี่เอา กล่องกระดาษ ประมาณกล่องที่น่าจะเป็นกล่องกระดาษแล้วมันคลอนแคลนเนาะ ไปไว้ ที่ทำงานบนตู้แล้วเอาพระไปวางบนกล่องนั้นกล่องนี้มันไม่เสถียรมันไม่ stable มันไม่มั่นคงพี่ครับมันสะท้อนถึงความไม่มั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานของพี่พี่มีโอกาสโดนโยกย้าย เรียกว่า 8-90% เหลือนายใหญ่เซ็นอย่างเดียวเพราะว่าเรื่องผ่านหมดแล้วเหลือนายใหญ่เซ็นอย่างเดียว ปรากฏว่าไงฮะครูบาอาจารย์ท่านลงมาเลยนะครับนี่คือต้นเรื่องเลยด้วยซ้ำว่าทำไมผมถึงสร้างฐานพระเพราะฐานพระในโลกทิพย์ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มาก ฐานพระนะครับเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าให้ไปสร้างฐานพระ แล้วเมื่อสร้างเสร็จแล้วอธิษฐาน ให้ ตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงพวกเราเชื่อไหม พลิกเกมอ่ะพลิกเกมในทันทีนะครับผมต้องบอกเลยว่าพูดแล้วก็ขนลุกเนี่ยว่า พี่เขาไม่ถูกย้ายครับ คำสั่งถูกระงับครับ แล้วก็ผมก็บอกว่าต้องไปรีบเปลี่ยนที่โต๊ะทำงานด้วยนะครับที่ตู้ให้เอาฐานไม้หรือฐานโลหะอะไรก็ได้ให้มัน stable มั่นคงอย่าเอากล่องกระดาษไปวางพวกเรากลับไปดูที่บ้านนะครับมีกล่องมีอะไรที่มันคลอนแคลนไหมอย่าเอาพระพุทธรูปไปวางบนนั้นนะครับต้องเป็นอะไรที่มั่นคง แล้วก็ อาจารย์นนท์ก็บอกถึงเรื่องของพี่ต้องการ C9 ใช่ไหมครับ พี่เอาทองคำแผ่นทองคำเปลวธรรมดา9แผ่นไปอธิษฐานขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ต้องไปบนนะห้ามบนให้อธิษฐานขอเลยว่าขออานิสงส์ผลบุญจากการปิดทองคำเปลว9แผ่นนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ C9 ภายใน ปีนี้อะไรก็พูดไป เดี๋ยวคอยดูกันว่าผลจะเป็นยังไงทำไปแล้วนะครับนี่คือเคล็ดลับที่ผมอยากจะแถมให้สำหรับคลิปนี้นะครับ